โคตรอึ้งโคตรช็อกครับกับการ draft ในโควต้าเอเชียในลีกวอลเลย์บอลเกาหลีครับเพื่อนๆโอ้โหก็เรียบร้อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์สุดๆครับเพื่อนๆแหมกับเลสปาร์คครับเลือกน้องสองครับวิภาวีสีทองครับเข้าไปแทนที่เมกาวาตีครับแหมต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยโค้ชเลสเนี่ยทำแสบจริงๆนะครับเพื่อนๆส่วนโมเมก็ต่อสัญญาไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับคนอื่นๆนะครับอย่างทางพิงค์นะครับก็เลือกฟิซซี่ต่อสัญญาไปก็ไม่มีปัญหาอะไรฟิซซี่ก็พาทีมคว้าแชมป์เลยครับก็ต่อสัญญาก็ไม่มีปัญหาอะไรเป็น middle block เพียงคนเดียวในโควต้าเอเชียเลยนะครับเพราะว่า GS เนี่ยก็เลือกเลนะของญี่ปุ่นนะครับก็เป็นหัวเสานะครับทีมพ่อใหญ่ครับ IBK ครับเลือกคินเคล่านะครับก็ถือว่า เปลี่ยนนะครับจากการเลือกมือเซตไปเลือกการเล่นบอลยาวนะ แล้วก็ AI ครับเลือกสเตฟานีแล้วก็ฮุนไดครับเลือกยาอุชินะครับของทางญี่ปุ่นเขานะครับแน่นอนครับว่าในเรื่องของโมเมเราพูดถึงโมเมก่อนแล้วกันนะครับโมเมก็ได้รับการต่อสัญญาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละเราก็รู้ข่าวกันมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับแล้วโอ๊คก็มาย้ำนะครับในไลฟ์ตอนคู่กับตันผู้ว่าโมเมต่อสัญญาเรียบร้อยแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรฟิซซี่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ การ draft จริงๆวันนี้นะครับมีอยู่หลายๆประเด็นที่เราจะต้องพูดคุยกันนะไปพูดคุยเรื่องพ่อใหญ่ก่อนดีกว่านะครับเขาก็ไม่ได้เลือกมือเซตแล้วนะครับหลังจากที่2ฤดูกาลก่อนเนี่ยก็เลือกมือเซตในโควต้าเอเชียนะครับในปีนี้เนี่ยพ่อใหญ่ก็เลือกคินเคล่าเลยนะครับเลือกอาวุธหนักสายหนักเลยมาช่วยในการตีนะครับแล้วก็ทาง AI ครับก็เลือกสเตฟานีนะครับสเตฟานีก็เป็นคนที่ผลงานดีนะในมุมมองของโอ๊กเนี่ยสเตฟานีผลงานดีนะก็คือแต่ว่าได้รับอาการบาดเจ็บไปอะไรแบบนี้แต่ว่า AI ก็ถือว่าเลือกสเตฟานีเนี่ยเขากะเป็นแบบว่าการโจมตีหนักหน่วงแน่ๆนะครับส่วนทางฝั่ง GS Caltex ครับที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะเกรงๆว่าจะไปเลือกทางด้านของบิสทูเยนนะครับก็เลือกเลนะนะอาจจะเลนะเองเนี่ยเป็นคนที่เล่นได้ค่อนข้างไฮบริดได้ดีนะเกมรุกเกมรับทำผลงานได้ดีนะครับเลนะก็เคยอยู่กับทาง Pink Spider มาแล้วในฤดูกาลก่อนนู้นนะครับทำผลงานก็ดีในระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย GS ก็เลือกเลนะไปนะครับแล้วที่มันเป็นไฮไลท์สำคัญครับของการเลือกโควต้าเอเชียในวันนี้เนี่ย มันคือการหักเหลี่ยมเฉือนคมในมุมมองของโอ๊กนะ เลสกับฮุนไดครับคือฮุนไดเนี่ยได้เลือกก่อนนะครับเลสเนี่ยได้เลือกอันดับสุดท้ายฮุนไดเนี่ยได้เลือกอันดับรองสุดท้าย เขาเลือกยาอุชิครับ ทางฝั่งฮุนไดเนี่ยเลือกยาอุชินะครับซึ่งโอ๊กก็คาดการณ์ว่าเฮ้ยอาจจะสไตล์วิธีการเล่นแบบเดียวกับน้องสองหรือเปล่า เลยเลือกยาอุชินะครับแล้วก็ถ้าผ่านไปสักเดือน2เดือนแล้วยาอุชิไม่ work อาจจะดึงน้องสองกลับมาเมื่อน้องสองหายจากอาการบาดเจ็บแบบนี้หรือเปล่า เราก็คิดกันไปแบบนั้นนะครับเขาก็เลือกยาอุชิไปโอก็โอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวไปลุ้นเลสกันต่อ ซึ่ง สิ่งที่เลสปาร์คทำครับโอ้โหบอกได้เลยว่าโอ๊กเนี่ย ช็อก นะครับคือถึงว่านะโค้ชของเลสเนี่ยเดินมายิ้มกิ่มมาเลยนะยิ้มกิ่มมาเลยครับแล้วก็พูดเป็นภาษาเกาหลีนะโอ๊กก็ฟังได้วิภาวีเฮ้ยมันก็ชะงักแล้วนะและจนภาพขึ้นมาครับเป็นวิภาวีสีทองครับโอ้โหอันเนี้ย เรียกว่าช็อกคาไลท์เลยเพื่อนๆหลายๆคนดูไลฟ์กับโอ๊กไปเนี่ยโอ้โหมันช็อกจริงๆครับกับการที่เลสเลือกน้องสองทุกคนช็อกหมดครับ ตัวน้องสองเองเนี่ยโอ๊กว่าก็มีเซอร์ไพรส์มีแปลกใจปนความดีใจไปด้วยอะไรแบบเนี้ยนะครับอันเนี้ยคือเป็นสิ่งที่เลสเขาเลือกครับ โอ๊กมองว่าเขาไม่ได้เลือกคนไปแทนเมกาวาตีครับในโควต้าเอเชียคือเมกาวาตีเนี่ยเขาเป็นคนที่เกมรุกดี มากๆคนหนึ่งเลยเกมรุกดีมากๆคนหนึ่งเลยโควต้าเอเชียเนี่ยโดดเด่นที่สุดในเกมรุกนะครับแต่ว่าเลสเขาก็ไม่ได้เลือกน้องสองให้ไปเล่นเกมรุกแทนเมกาวาตีหรอกเพื่อนๆอันนี้โอ๊กมองว่าเขาเลือกไปขุนในเกมรับครับ เกมรับน้องสองเป็นจุดเด่นมากๆแล้วพิสูจน์ตัวเองแล้วครับในฤดูกาลก่อนคว้าแชมป์กับฮุนไดฤดูกาลนี้ฮุนไดขาดน้องสองเหมือนขาดใจคำนี้ไม่เกินจริงพวกเราดูกันทุกแมตช์เราจะเห็นว่าฮุนไดยุบไปเยอะมากๆเมื่อไม่มีน้องสองแต่สิ่งที่ มันเป็นอะไรที่แสบมากๆสำหรับเลสปาร์คนั่นก็คือโอ๊กว่าฮุนไดอ่ะเขาก็คุยกับน้องสองว่ามันยังอยู่ในแผนการนำทีมในมุมโอ๊กนะในฤดูกาลหน้าเพียงแต่ว่าการบาดเจ็บมันอาจจะ คาบเกี่ยวกันอะไรแบบเนี้ย นะครับซึ่งเลสเขาเลือกน้องสองเลยครับ ในมุมมองโอ๊กนะครับโอ๊กมองว่า เขาเนี่ยมองว่าเกมรับเนี่ยมันจะพาไปถึงแชมป์แน่ๆครับถามว่าเลสปาร์คในการเล่นเกมรับเนี่ยในฤดูกาลนี้เนี่ยแย่ไหมในมุมมองโอ๊กเนี่ยไม่ได้แย่เพียงแต่ว่ามันแน่นได้กว่านี้ การได้น้องสองไปช่วยเนี่ยโอ๊กว่าเกมรับดีขึ้นมาแน่ๆหลายคนอาจจะกังวลครับในเรื่องของอาการบาดเจ็บว่าน้องสองกลับมาเนี่ยจะเหมือนเดิมไหมนะครับซึ่งแน่นอนครับการบาดเจ็บเนี่ยกลับมานักกีฬาก็ต้องใช้เวลาในการฟื้นฟูร่างกายจิตใจพอสมควรแต่ว่า โอ๊กว่าเลสอ่ะเขาเลือกน้องสองมาเล่นเกมรับพอเลือกน้องสองมาเล่นเกมรับเนี่ยในมุมมองของโอ๊กเนี่ยโอกาสกลับมาเหมือนเดิมเนี่ยมันง่ายกว่าการเล่นเกมรุกคือการเล่นเกมรุกเนี่ยมันต้องมีการจ้ำกระโดดขึ้นไปอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับมันก็อาจจะมีจังหวะเสียวๆแป๊บๆบ้างตรงเนี้ยเป็นเรื่องที่ปกติของนักกีฬาที่ได้รับอาการบาดเจ็บนะครับแต่พอมาเล่นเกมรับเนี่ยโอ๊กมองว่า มันไม่ต้องใช้ศักยภาพที่ดึงออกมาต้องโดดต้องอะไร มากมายไม่ต้องใช้ร่างกายมากขนาดนั้นนะครับใช้ศักยภาพในการเล่นเกมรับอย่างเดียวแล้วโอ๊กเชื่อว่าเลสเนี่ยเขาซื้อตรงนี้เพื่อนๆ เขาซื้อน้องสองตรงนี้ในการเล่นเกมรับครับเพราะว่า เกมรับก็พาฮุนไดไปถึงแชมป์นะแล้วมันก็เห็นชัดเจนเลยว่าพอไม่มีน้องสองฮุนไดก็ไม่ไปถึงแชมป์เหมือนกันนะครับเลสคงมองณจุดนี้ สไตล์การนำทีม คงจะไม่ได้เหมือนกับตอนที่มีเมกาวาตีแน่ๆเพราะว่าน้องสองกับเมกาวาตีเนี่ยจุดเด่นกันคนละอย่างเลยตัวน้องสองเองเนี่ยจุดเด่นก็คือ เกมรับแล้วก็การเข้าบอลสูตรนะครับซึ่ง ในมุมมองของโอ๊กเนี่ยไฮเยซอนถ้าไฮเยซอนเนี่ยก็มีโอกาส เล่นกับน้องสองได้ดีนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่โอ๊กยอมใจจริงๆเลยก็คือเลสเขาเสี่ยงแล้วเขามองว่าตรงเนี้ยมันคุ้มครับกับการแลกศักยภาพของน้องสองครับ ถึงแม้ว่าน้องสองอาจจะทันหรือไม่ทัน ก็แล้วแต่นะครับในเรื่องของการบาดเจ็บแต่ว่ายอมใจเลสจริงๆว่ะเพื่อนๆอันนี้คือยอมใจเลสจริงๆที่เขา ยอมแลกศักยภาพแล้วก็ยอมแลก กับความเสี่ยงนะครับคือเขายอมแลกเขาซื้อในเรื่องศักยภาพของน้องสองอ่ะ แต่ว่าอาจจะมีในเรื่องของการเสี่ยงอาการบาดเจ็บบ้างนะครับว่าจะหายทันไหมแต่เขายอมอ่ะเพื่อนๆอันนี้โอ๊กมองว่าเขา มองเห็นการศักยภาพของน้องสองจริงๆนะครับ ก็ยอดเยี่ยมครับเรายังเห็นโมเมกับน้องสองโลดแล่นอยู่ในลีกเกาหลีเหมือนเดิมนะครับก็ ไฮพาร์ทครับก็เลือกโมเมนะครับ พิงครับเลือกฟิซี่ GS เลือกเลนะนะครับเลสก็เลือกน้องสองครับพ่อใหญ่เนี่ยก็เลือกคินเคล่านะครับ AI เนี่ยเลือกสเตฟานี่แล้วฮุนไดเลือกยาอุชิครับโอ้โหเป็นแบบนี้ดูเดือดอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดนะครับเราก็ให้กำลังใจนักกีฬาไทยที่ไป draft นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของใบเตยไม่ว่าจะเป็นของสิริวัลดีแก้วนะครับน้องตาลนะครับทิชากรทางฝั่งของแก้วกัลยานะครับนุกนิกณัฐฐานิชาแล้วก็สุริยาพรมล่าครับไม่เป็นไรครับให้กำลังใจกันต่อไปแล้วก็ไปเล่นที่ไหนเราก็จะตามเชียร์อยู่แล้วนะครับนักกีฬาไทยของเรานะครับก็ให้กำลังใจกันไปนะครับก็ลีกเกาหลีครับนะตอนนี้ก็ มีอยู่2 คนให้เราได้ร่วมเชียร์กันนะครับโมเมกับไฮพาร์ทเหมือนเดิมแล้วก็น้องสองกับเลสปาร์คครับเพื่อนๆอ้าวรอดู รอเชียร์ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับก็สรุปได้ประมาณนี้นะครับอันนี้ต้องยอมรับว่าเทรนของเกาหลีตอนนี้ เขาเลือกหัวเสาบีหลังเยอะจริงๆเพื่อนๆเขาเน้นการโจมตี แบบหนักๆจริงๆครับ ทางด้านของ middle block เนี่ยมีคนเดียวนั่นคือฟิซซี่แต่ว่าอันนี้เราเข้าใจได้คือฟิซซี่ได้แชมป์กับทางด้านพิงค์อ่ะ จะไม่ต่อสัญญามันก็กระไรอยู่จริงไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย พิงค์เขาก็ดึงศักยภาพฟิซซี่ออกมาได้ดีแล้วก็ฟิซซี่ก็ผลงานได้ดีก็เลือกฟิซซี่ไปส่วนที่เหลือเนี่ยหัวเสาบีหลังเน้นๆเลยครับเพื่อนๆเอ้า ประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับการสรุปนะครับการ เลือกโควต้าเอเชียของลีกเกาหลีนะครับเพื่อนคิดอย่างไรสามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับก็ วันนี้เกอร์ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ